นี่เขาว่าวันนี้เป็นปีใหม่ เป็นเรื่องสมมติของโลกเขา สมัยก่อนปีใหม่นู่นสงกรานต์ ตรุษจีน แต่เป็นคนไทยเราก็เอาเอาเอาทั้งหมดเลยตรุษจีนตรุษไทยสงกรานต์ปีใหม่สากล แต่มันเรื่องสมมติแต่มันเป็นสมมติเอาเราใช้เป็นประโยชน์ได้ก็ท่านให้ตั้งอธิษฐานไว้ ว่าความดีอันใดที่เรายังไม่มียังไม่ถึงพยายามสร้างให้มีขึ้นมาเพราะเราหวังความสุขบอกสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกคน แต่ไอ้ความสวัสดีเป็นยังไงมาจากไหนก็ต้องมาจากภายในตัวเรา ทีนี้ถ้ายังไม่มีในตัวเราเราผลิตขึ้นมาเราชาวพุทธเราก็รู้อยู่แล้วความดีคืออะไรทานศีลภาวนา เริ่มอยู่จากสิ่งเหล่านี้ เราก็ปฏิบัติมา ปัญหาอยู่ที่ว่ามัน ถึงที่สุดหรือยังหรือสมสมใจหรือยังผลแห่งความสุข ถ้ามันยังไม่สมใจเราถามตัวเองว่ามันขาดอะไรเราก็เสริมให้มันมีขึ้นมา ปกติวันเขาเขียนการ์ตูนเรื่องปีใหม่ปีเก่าปีปีใหม่ก็เป็นเหมือนทารกเกิดใหม่ มีความหวังดีทุกคนแต่ปีเก่าโหแก่แล้วมันชอกช้ำ ทุกปีทุกปีก็เป็นอย่างนี้ นี่ถ้าหากว่าความดีของเราเป็นกาลิโกมันขึ้นอยู่กับกาลขึ้นอยู่กับเวลาก็เป็นอย่างนั้น ก็กาลเวลามันก็เปลี่ยนไป ที่ท่านบอกว่าการเวลามัน กินตัวเองพร้อมกับกินกินสัตว์ทั้งหลาย นอกจากนั้นความชั่วก็ยังมีอยู่ในโลกก็ใครๆก็มีสิทธิ์ที่จะทำความดีก็ได้ความทำความชั่วก็ได้ทำความชั่วมันง่าย เพราะฉะนั้นจะหวังความสุขจากภายนอกนั้น มันดูเพศที่เราต้องดูภายใน ถ้าเราผลิตขึ้นมาทุกวันทุกวันยังเป็นของใหม่อยู่ เราไม่เก่าไม่ชอกช้ำจิตใจของเรา เพราะอยู่กับธรรมะที่อากาลิโก ดีขึ้นตลอดเวลา ทานเราก็ยินดีให้ศีลรักษาอยู่ภาวนาไม่เคยล้าสมัย ที่มันทันกว่าสมัยเสียอีกมันนำสมัย แต่สมัยนี้มันเขาเขาจะตามมาหรือไม่ตามมาเรื่องของคนแต่ละคนแต่ละคนที่จะเลือกเราเลือกในทางที่ดี ทำให้ความดีของเราไม่ขึ้นกับกาลไม่ขึ้นกับเวลา นั่นความดีของเราจึงจะเป็นความดีที่พึ่งได้ อาศัยได้ไว้ใจได้ แต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีก็มีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรียกว่าใช้สมุติเนี่ยเป็นประโยชน์ เราก็ได้รับความดีของที่อยู่รอบตัวเราก็พลอยรับความดีจากเราไปด้วย เราแสวงหาความสุขถูกจุดก็แสวงหาจากภายใน อันไหนที่ยังไม่มีอย่าไปบอกว่านิสัยของฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ เราก็ทำได้ทุกคนทุกคนก็ทำได้ อย่าเอานิสัยเก่ามาขวาง เพื่อความดีเวลาผลิตขึ้นมาเป็นของเราได้ ที่ยิ่งทำบ่อยๆเข้ามันก็ กลายเป็นนิสัยนิสัยของเราเปลี่ยนไปเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปด้วยในทางที่ดี แต่มันจะเสียหายตรงไหน มีแต่เจริญทางเดียว